มีสมัยหนึ่งพระพุทธเจ้า ได้ตรัสสอนพระสาวกนะโดยการยกเอา เรื่องเล่าเรื่องหนึ่ง มา ประกอบหรือว่านำนะสู่ ข้อคิดในทางธรรมะ เป็นเรื่องของนักกายกรรมนะ คนหนึ่งก็เป็นอาจารย์อีกคนหนึ่งก็เป็นศิษย์ วันหนึ่งอาจารย์ก็ ยกไม้ไผ่ตั้งขึ้นมา แล้วก็บอกให้ลูกศิษย์เนี่ย ไต่ไม้ไผ่ขึ้นไป แล้วก็เลี้ยงตัวอยู่บน ปลายไม้ไผ่หรือยอดไม้ไผ่นั้น ส่วนอีกด้านหนึ่งของไม้ไผ่นี่ก็ตั้งอยู่บนคอ ของอาจารย์ อาจารย์ก็พูดกับลูกศิษย์ว่า เธอดูแลฉันนะฉันก็จะดูแลเธอ เมื่อทำเช่นนี้ได้ ศิลปะของเราก็จะสำเร็จนะ เราก็จะได้เงิน แล้วก็ สามารถที่จะกลับมา ได้อย่างปลอดภัยคือลงมาได้อย่างปลอดภัย ส่วนลูกศิษย์นี่เป็นคนฉลาดนะ ก็พูดว่าอย่างนั้นไม่ดีหรอกอาจารย์ อย่างนี้ดีกว่าก็คือว่า ผมก็จะดูแล รักษาตัวผม ส่วนอาจารย์ก็ดูแลรักษาตัวอาจารย์ถ้าทำเช่นนี้ นะศิลปะของเราก็จะทำสำเร็จนะคือศิลปะกายกรรมนะ แล้วก็จะได้เงินแล้วก็ทุกคนก็จะปลอดภัยด้วย เมื่อพระเจ้าตรัสเล่าเรื่องนี้เสร็จก็ พระองค์ก็กล่าวเป็นคติธรรมนะว่า เมื่อ รักษาตนก็ได้ชื่อว่ารักษาผู้อื่นด้วย เมื่อรักษาผู้อื่น ก็ชื่อว่ารักษาตนด้วย รักษาตนด้วยอย่างไรนะรักษาตนได้ด้วยการทำให้มาก นะเจริญให้มากซึ่งกุศลธรรม ส่วนรักษาผู้อื่นก็ทำได้ด้วยการ มีขันติ นะ มีอหิงสา มีเมตตาจิต แล้วก็มีความเอื้อเฟื้อเกื้อกูลนะจิตใจเอ็นดู อันนี้ก็เป็น ข้อธรรมที่พระพุทธเจ้าได้นำมาสอนพระสาวกนะ ซึ่งชี้เห็นว่า การรักษาตน กับการรักษาผู้อื่น นะหรือว่าการดูแลตัวเองกับการดูแลผู้อื่น สองอย่างนี้มันไม่ใช่เป็นคนละขั้วคนละปลายนะแต่ว่ามัน เป็นเรื่องเดียวกันหรือเป็นเรื่องที่สอดคล้องนะ เกื้อกูลกัน บางคนก็มองว่าการรักษา การทำเพื่อผู้อื่นนี้เนี่ยมันก็เป็นประโยชน์กับผู้อื่นนะแต่ว่ามันจะเป็นประโยชน์กับตัวเองได้อย่างไรนะ อันนี้พระเจ้าก็ได้ชี้เห็นว่าการทำเพื่อผู้อื่นก็ มีประโยชน์กับตัวเองด้วย เราก็เคยได้ยินหรือว่าเคยมีความคิดมานะว่าไอ้การที่เรา รักษาตัวให้ดี เช่นมีศีลมีธรรมเนี่ย มันก็เป็นประโยชน์กับผู้อื่นแล้วนะ เป็นประโยชน์กับผู้อื่น อย่างเราจะเคยได้ยินว่าเนี่ย ถ้าเราทุกคนทำตัวให้ดี สังคมก็จะดีไปด้วยนะอันนี้เป็น ข้อความนะที่เราได้ยินบ่อยๆซึ่งบางครั้งเนี่ยมันก็ ทำให้เกิดข้ออ้างว่า ฉัน ดูแล ตัวฉันก็พอแล้วนะฉันไม่ต้องทำอะไรให้กับผู้อื่นหรอก เดี๋ยวสังคมก็จะดีขึ้นมาเอง ซึ่งก็มีส่วนจริงนะแต่ว่าจริงไม่หมดนะ อีกด้านหนึ่งนะที่เรา ไม่ควรมองข้ามก็คือว่า ในการที่เราจะดูแลหรือพัฒนาตัวเอง มันก็แยกไม่ออกจากการที่เรา ไปช่วยเหลือผู้อื่น นะ ถ้าเรา รักษา หรือช่วยเหลือผู้อื่นให้ดีนะมันก็ส่งผลย้อนกลับมาที่ตัวเราเองด้วย มันจะส่งผลดีอย่างไรบ้างนะ ข้อดีอย่างแรกนะที่เกิดขึ้นทันทีก็คือว่ามันช่วยลดความเห็นแก่ตัว เมื่อเราเอื้อเฟื้อเกื้อกูลผู้อื่น แม้ว่าทีแรกใจของเรานี่ก็อาจจะยังไม่ได้มีจิตใจอยากจะช่วยเหลือเขา นะแต่ว่า ทำไปเพราะพ่อแม่ แนะนำพ่อแม่สั่งสอนหรือทำไปเพราะครูบาอาจารย์แนะนำหรือทำไปเพราะว่า เพื่อนๆชวน ทีแรกใจก็ไม่ได้ เต็มใจนะแต่พอทำไปทำไป มันกลับช่วยทำให้เราเนี่ยมีความเห็นแก่ตัวน้อยลง แล้วก็มีเมตตากรุณามากขึ้น มีความเห็นแก่ตัวที่ลดน้อยถอยลงเนี่ยมันก็ทำให้เรามีความสุขได้ง่าย คนเราเนี่ยถ้าเกิดว่าตัวตนใหญ่นะอัตตา กว้างเนี่ยอัตตาใหญ่เนี่ย จะทุกข์ง่ายนะ มีอะไรมากระทบ นะ ก็จะไม่พอใจง่าย จะกลายผลเจ้าอารมณ์นะขี้หงุดหงิด เพราะว่าอะไรอะไรก็ไม่เป็นไปดังใจ นะอะไรอะไรก็ไม่ถูกใจนะ เพราะว่าเอาตัวเป็นศูนย์กลางเนี่ยความรู้สึกตรงนี้มันจะแรงมาก ขณะเดียวกันเมื่อเอาตัวเป็นศูนย์กลางหรือมีความเห็นแก่ตัวเนี่ยความอยากมันก็จะมาก อยากได้ทุกอย่างเอาเข้าตัว และไม่ว่าจะได้เท่าไหร่มันก็ไม่เคยพอใจไม่เคยเต็มอิ่มสักที แล้วก็อยากได้อีก เพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ว่าจะได้มาเท่าไหร่จะร่ำรวยเพียงใดก็ยังไม่มีความสุข ยังรู้สึกพร่อง ยังรู้สึกขาดอยู่เสมอ อันนี้เป็นลักษณะจิตใจของผู้ที่มีความเห็นแก่ตัวมากหรือว่าเอาตัวเองเป็นศูนย์กลาง ความโลภก็จะเยอะนะความโกรธก็จะง่าย สุดท้ายก็อาจจะ เป็นคนที่สุขภาพไม่ดีนะ ล้มป่วยด้วยโรคความดัน นะหรือว่า มีความเครียด ในทางตรงข้ามคนที่คิดถึงผู้อื่นแล้วก็ไม่ได้แค่คิดถึงอย่างเดียวแต่เอื้อเฟื้อเกื้อกูลด้วยเนี่ย ความเห็นแก่ตัวลดลง นึกถึงตัวเองน้อยลงนึกถึงคนอื่นมากขึ้น มันก็ทำให้เป็นสุขได้ง่าย มีอะไรเกิดขึ้นกับตัวเองก็ไม่ได้ ถือเป็นเรื่องจริงเรื่องจังไม่ได้เป็นเรื่องใหญ่ นะปล่อยวางได้ง่าย ก็ทำให้เป็นคนที่มีอารมณ์ดีนะ ได้เท่าไหร่ก็พอใจได้ง่ายนะมีความสันโดษได้ง่าย นะ ก็จะทำให้สุขภาพดีทั้งกายและใจ โดยเฉพาะเรื่องสุขภาพกายเนี่ยนะมันมีส่วนมากเลยนะ ในการที่คิดถึงแต่คิดถึงคนอื่นให้มากๆเนี่ย มีผู้หญิงคนหนึ่งนะ เธอเป็นผู้หญิง เหนือชาวเชียงใหม่ แล้ววันหนึ่งก็พบว่าตัวเองเนี่ยเป็น ติดเชื้อเอดส์จากสามีติดเชื้อ HIV จากสามี ตอนนั้นเธอยังสาวมากสามีคงไปเที่ยวผู้หญิงนะก็ติดเชื้อมา แล้วก็ไม่รู้แล้วก็ มาส่งเชื้อให้เธอ แต่เธอก็ไม่โกรธนะไม่โกรธสามี ที่เอาเชื้อมาให้เธอ เมื่อสามีล้มป่วยเพราะโรคเอดส์เธอก็ดูแลสามีอย่างดีนะจนสามีเสียชีวิต นะเธอก็ คิดถึงคนอื่นนะที่ประสบชะตากรรมเดียวกับเธอ ก็เลยเริ่มไปช่วยเหลือผู้หญิงติดเชื้อ ทีแรกก็ ในหมู่บ้านอำเภอของเธอตอนหลังก็ขยายไปถึงจังหวัดนะ ก็ไปแนะนำเรื่องการรักษาตัวให้ปลอดภัยเรื่องการมีเพศสัมพันธ์ที่ไม่เสี่ยง นะซึ่งอันนี้ชาวบ้านก็อาจจะไม่ค่อยรู้จัก เธอก็ไปเป็นจิตอาสาตอนหลังก็ไปเป็นวิทยากร แล้วก็ขยายนะกิจการของเธอ ไปถึงคนทั่วไป นะ ไปช่วยแนะนำพวกเด็กเยาวชนให้มีความรู้ความเข้าใจในเรื่องโรคเอดส์ แล้วก็ ตอนหลังก็ไป ส่งเสริมการศึกษาพัฒนาการศึกษาของเยาวชน ก็กลายเป็น NGO นะไปทำกิจกรรมแบบ NGO เพื่อช่วยเหลือการศึกษาของเยาวชน เพราะว่าถ้าเยาวชนมีการศึกษาดีก็จะ มีรายได้ดีก็จะไม่ไป หา เข้าไปสู่วงจรอุบาทของโรคเอดส์ก็คือว่า ไป เป็นโสเภณีเข้าสู่ธุรกิจบริการทางเพศ หรือถ้าเป็นผู้ชายก็ไปเป็นกรรมกร เสร็จแล้วก็ไปติดเชื้อมาเวลาไปเที่ยวผู้หญิง กลับมาก็เผยแพร่ ตอนหลังเธอก็ไปทำงานพัฒนาชุมชนขยายกิจการกว้างขวางขึ้น นะ ได้รับเชิญไปเป็นวิทยากรตามที่ต่างๆรวมทั้งออกรายการโทรทัศน์เพื่อแนะนำให้คนได้เข้าใจเรื่อง การรักษาตัว ผ่านไป20 ปีแล้วเนี่ยเธอก็ยังอยู่ สุขภาพเธอก็ยังใช้ได้ แล้วก็แถม ไม่ได้กินยาต้านเชื้อด้วย เป็นเรื่องที่น่าแปลกใจมากว่า ผ่านมา20 ปีแล้วเธอก็ยังไม่ตายเพราะเอดส์ สุขภาพก็ยังดี นะ ยาต้านเชื้อก็ไม่ได้กิน มีคนถามเธอว่าเนี่ยเธอทำงานมากๆแบบนี้เนี่ยเธอไม่กลัวป่วยไม่กลัวตายเร็วเหรอ เธอตอบได้น่าสนใจมากเธอบอกว่า ถ้าพี่คิดถึงแต่ตัวเองเนี่ย พี่ป่วยไปนานแล้ว หรืออาจจะตายไปแล้วก็ได้ ในการที่เธอคิดถึงคนอื่น มีจิตเมตตากรุณา แล้วก็ลงมือช่วยเหลือเขานะตามกำลัง หรือว่า ทำอย่างเต็มที่เนี่ยนะ มันทำให้เธอมีความสุข นะเริ่มแรกก็เป็นความสุขใจ นะสุขใจความสุขใจนี่มันก็ทำให้ความสุขกายเกิดขึ้นมาได้ สุขกาย นะเพราะว่าพอมีความสุขใจแล้วนี่มันก็คงช่วยทำให้ภูมิต้านทานในร่างกายของเธอดีขึ้น พอภูมิต้านทานร่างกายดีขึ้นมันก็ช่วยจำกัดควบคุมพวก ไอเชื้อ HIV นี่ไม่ให้อาละวาดหรือระบาด นะ มีคนหลายคนที่สุขภาพก็ดีขึ้นนะ เวลาได้ทำอะไรเพื่อช่วยเหลือผู้อื่น ผู้หญิงคนหนึ่งก็เป็นไมเกรนนะต้องกินยาเป็นประจำ ตอนหลังเขาได้ข่าวว่า ศูนย์ปากเกร็ดบ้านปากเกร็ดนี่ต้องการจิตอาสาไปช่วยดูแลเป็นพี่เลี้ยงเด็ก นะไปอุ้มเด็ก ไปเล่นกับเด็กนะตั้งแต่เด็ก 3 4 5 เดือนที่ถูกทิ้งไปจนถึงเด็กโต เธอก็ไป อาทิตย์ละ2 ครั้ง ไปได้ไม่กี่ครั้งเองนะ เธอก็ ฉุกใจคิด ว่ามาพบว่าตัวเองเนี่ยลืมกินยา ตอนที่เธอเป็นไมเกรนเธอกินยาเป็นประจำทุกวัน แต่ว่า พอไปช่วยเหลือเด็กนี่ลืมกินยา แล้วเธอก็ถามตัวว่าทำไมถึงลืมกินยา ก็พบว่าเป็นเพราะมันไม่ปวด นะ พอไปช่วยเหลือเด็กแล้วเนี่ยไม่มีความรู้สึกปวดเลย พอไม่ปวดก็เลยไม่ได้กินยาลืมกินไปเลย เธอก็เลยพบว่าอ๋อ ไอ้ที่เราคิดว่าเราจะไปช่วยเด็กเนี่ยนะที่จริงเนี่ยเด็กกลับช่วยเรามากกว่า แทนที่เราจะไม่ให้ความสุขกับเด็กเด็กกลับให้ความสุขกับเรา คือพอเธอไปดูแลเด็กเนี่ยเธอก็มีความสุข ทีแรกก็สุขใจนะพอสุขใจแล้วเนี่ยมันก็มีผลต่อสารเคมีในร่างกาย นะทำให้ มันมีสารบางอย่างเช่นโดพามีนบ้างเอนโดฟินบ้างหลั่งออกมา ก็คงมีส่วนช่วยทำให้ไอ้ไมเกรนนี่มันสงบระงับไป แม้ว่าจะชั่วคราวก็ตาม นี่เธอก็เห็นแล้วนะโอกาสที่ไปช่วยเหลือคนอื่นนี่มันกลับเป็นประโยชน์กับตัวเอง บางทีตัวเองได้มากกว่าคนที่ตัวเองไปช่วยซะอีกนะ อันนี้เห็นได้ชัดว่าเนี่ยไอ้การรักษาผู้อื่นหรือการช่วยเหลือผู้อื่นเนี่ยมัน มีผลไม่แต่เรื่องจิตใจแต่ร่างกายด้วย นอกจากทำให้จิตใจเป็นสุขร่างกายมีสุขภาพดีแล้วบางทีมันก็มีผลในการเปลี่ยนแปลงนิสัยใจคอนะ หลายคนที่ไปเป็นจิตอาสาบ้านปากเกร็ดเนี่ยเขาก็พบว่า จิตใจเขาเย็นขึ้น มีนักธุรกิจคนหนึ่งอายุ30กว่าใจร้อนนะ ชอบตวาดใส่ลูกน้อง นะพูดดีๆกับลูกน้องไม่เป็น แต่ตอนหลังไปเป็นจิตอาสานะ แฟนชวนไปที่จริงไม่ได้อยากจะไปหรอกแต่แฟนชวนเสาร์อาทิตย์ก็ไป พอไปแล้วพบว่า ไอ้การกระโชกโฮกฮากหรือการระบายใส่อารมณ์ลูกน้องเนี่ยมันน้อยลงพูดจากับลูกน้องนุ่มนวลขึ้น มันเกิดความเปลี่ยนแปลงได้จากอะไรนะ ก็เกิดจากการที่ได้ไปดูแลเด็กก็ต้องควบคุมอารมณ์ของตัว นะจะต้องใจเย็นอดทนเพราะเด็กบางคนก็งอแง เด็กบางคนก็เรียกร้อง นะคนที่ดูแลก็ต้องพยายามควบคุมอารมณ์ของตัว ไอ้การที่พยายามควบคุมอารมณ์ของตัวเพราะว่านึกถึงประโยชน์ของเด็กเนี่ย มันก็มีผลในการกล่อมเกลานิสัยของตัวทำให้ใจเย็นเวลาเจอลูกน้องก็ ไม่อารมณ์เสียใส่ลูกน้อง นะ เด็กอายุ14คนนึงก็พบความเปลี่ยนแปลงคล้ายกันนะ แม่ก็แปลกใจชมด้วยนะลูกนี่พอไปเป็นจิตอาสาแล้ว ลูกนี่ นิ่งขึ้นสุขุมขึ้น ใช้เหตุผลมากขึ้นแต่ก่อนนี่ใช้อารมณ์มากโดยว่ากับแม่ เถียงแม่บ่อยนะ ตอนหลังนี่แทนที่จะเถียงแม่เป็นประจำก็หยุดคิดมั่ง แล้วก็ใคร่ครวญ เธอก็บอกว่าเนี่ยความเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นจากการที่ไปดูแลเด็กเหมือนกัน ดูแลเด็กมันต้องใจเย็นนะ มันกล่อมเกลาจิตใจตัวเองโดยไม่รู้ตัว นะ มารู้ตัวก็ต่อเมื่อผ่านไปสักพักแล้วก็พบเห็นความเปลี่ยนแปลงได้ อันนี้ก็ตรงกับที่พระเจ้าตรัสนะว่า รักษาผู้อื่นก็เท่ากับรักษาตัวเองนะ ก็คือว่ามันเกิดประโยชน์ นอกจากเกิดประโยชน์ท่านแล้วก็เกิดประโยชน์ตนด้วย นะการขัดเกลาจิตใจให้สุขุมให้สงบเย็น นะ ให้รู้จักยับยั้งชั่งใจเนี่ยมันดีกับตัวเองมันไม่ได้ดีกับใคร เพราะคนเราเวลาโกรธแล้วเนี่ย ความโกรธมันไม่ได้เล่นงานใคร ก่อนมันเล่นงานเราเป็นคนแรก ส่วนคนที่เหลือนี่ก็ตามมาทีหลังนะ งั้นพอใจสงบเย็นนะรู้จักยับยั้งชั่งใจ นะก็ได้อานิสงส์ของความสงบเย็นกับตัวเอง ไอ้การเปลี่ยนนิสัยใจคอนี่ มันก็ยังสามารถเกิดขึ้นได้กับคนที่มีพฤติกรรมที่ไม่น่ารักนะ มีหลายคนเนี่ยที่เป็นพวกวัยรุ่นที่ชอบก่อกวนเป็นแก๊งเป็นอันธพาลเนี่ย พอได้ทำอะไรดีๆนะทำประโยชน์กับผู้อื่นนี่ มันทำให้กลับมาเป็นผู้เป็นคนได้มากขึ้นนะ เมื่อสัก 3-4 ปีก่อนเนี่ยมันมีวัยรุ่นอยู่กลุ่มหนึ่งนะเป็นพวกแก๊งมอเตอร์ไซค์นะ ชอบ ยกพวกตีกันแล้วก็ชอบก่อกวนชาวบ้าน วันหนึ่งก็ได้รับคำชวนจากลูกพี่เนี่ยซึ่งกลับตัวกลับใจแล้วนะลูกพี่ที่ก็บอกว่า ชวนมาเข้าค่าย ค่ายนี้ชื่อค่ายสุขท้ายด้วยปัญญานะ เครือข่ายพุทธิกาเคยจัดเมื่อสัก 3-4 ปีที่แล้ว สุขท้ายด้วยปัญญาหมายความว่า ความสุขที่แท้เกิดจากปัญญาเกิดจากการมีความเห็นที่ถูกมีความคิดที่ แยบคายนะ คิดถูกคิดเป็นเห็นชอบเนี่ยมันก็ทำให้คนเรามีความสุขได้ ค่ายนี้ก็มีไม่กี่วันนะ 3-4 วัน วัยรุ่นกลุ่มนี้ก็ ไม่อยากไปหรอกนะเพราะว่าค่ายนี้เขาห้ามสูบบุหรี่เขาไม่ห้ามกินเหล้า นะ แต่ว่าก็จำต้องไปเพราะว่าลูกพี่ชวน ขอร้อง แต่ว่าพอได้ยินว่าแก๊งตรงข้ามก็ไปด้วย เข้าค่ายด้วยเนี่ย เขาก็รู้สึกไม่สบายใจรู้สึกว่าเกิดความหวาดกลัวขึ้นมา ก็เลยเตรียมอาวุธกันใหญ่เลยนะเตรียมมีดเตรียมสนับเตรียม ปืนไปด้วย กะว่าถ้าเกิดมี เรื่องไม่ถูกใจหรือว่าเรื่องปะทะกันก็พร้อมจะลุยกันกลางค่ายเลย เพราะว่าไม่แน่ใจนะศัตรูคู่อริ ว่ามันจะมาไม้ไหนมันจะมาเล่นทีเผลอหรือเปล่า ก็พอเข้าค่ายนี่ก็เกือบจะปะทะกันหลายครั้งนะแต่ว่า ลูกพี่นี่ก็คุมเอาไว้ได้ ชาวบ้านที่ อยู่รอบๆเนี่ยค่ายนั้นเนี่ย ทีแรกก็วิตกมากนะว่าไอ้วัยรุ่นสองแก๊งนี่มันจะมาตีกัน แต่ว่าพอผ่านไปจนจบค่าย ไม่มีอะไรเกิดขึ้น ชาวบ้านก็ชมนะชมคนกลุ่มนี้ชมวัยรุ่นชมให้ ได้ยินเลยนะว่าโอ้ วัยรุ่นพวกนี้นี่มันดีนะ น่าอนุโมทนาด้วย หลายคนในกลุ่มนี้รู้สึกไม่เคยได้รับคำชมมาก่อนเลย พอได้รับคำชมก็รู้สึกว่ารู้สึกดีกับตัวเองมากขึ้น เพราะแต่ก่อนนี่ก็มีแต่โดนคนด่ามีแต่คนตั้งข้อรังเกียจข้อระแวง นะ ไม่ค่อยมีใครพูดดีกับพวกตัวเองเท่าไหร่ แต่พอชาวบ้านนี่เข้ามาชมเพราะว่า ได้ทำความดีในค่ายนี้เพียงแค่ไม่ตีกันนี่เขาก็ชมแล้ว เขาก็เริ่มรู้สึกดีกับตัวเองมากขึ้น และค่ายนี้ก็มีเงื่อนไขนะว่าจบค่ายแล้วต้องไปทำจิตอาสา แล้วทั้งค่ายก็ตกลงกันว่าเนี่ยจะไปเป็นจิตอาสา ช่วยตำรวจนะ ในการตั้งด่าน ในช่วงปีใหม่ พอปีใหม่นี่ก็มีพวกคนเมาเยอะ ขับรถขับราเกิดอุบัติเหตุเพราะเมาเหล้า จำเป็นต้องมีการตั้งด่านนะตำรวจก็ตั้งด่านอยู่แล้วแต่จะไม่พอ วัยรุ่นกลุ่มนี้ก็ไปเป็นจิตอาสาช่วยตำรวจ จากเดิมเนี่ยซึ่ง คนก็แปลกใจมากเพราะพวกนี้เนี่ยเดิมนี่ก็เป็นอริกับตำรวจนะ แต่ว่าตอนนี้มาเป็นลูกน้องตำรวจนะตำรวจก็รู้สึกดี พวกนี้ก็ทำงานอย่างแข็งขันนะ จนชาวบ้านก็ชมนะ ชมพวกนี้ พวกนี้ก็ยังรู้สึกว่ารู้สึกดีกับตัวเองมากขึ้น แต่ก่อนเนี่ย ทำ ไม่รู้สึกว่าตัวเองนี่สามารถจะทำความดีอะไรได้เห็นว่าตัวเองนี่เป็นแต่พวกที่ มีแต่ไม่มีดีอะไรนะ ไอ้ความรู้สึกว่าตัวเองไม่มีดีอะไรเนี่ยมันก็ทำให้ ไปเด่นเอาเรื่องทางชั่ว นะเด่นทางดีก็ไม่ได้ก็ไปเด่นเอาทางชั่วก็แล้วกัน ก็ไปเข้าพวกไปเข้าแก๊งนะ ก่อกวนชาวบ้าน แล้วก็ ตีกันเอง พอได้รับคำชมจากชาวบ้านเนี่ยนะ ความรู้สึกดีกับตัวเองก็มากขึ้น แล้วก็หลายคนปรากฏว่าเลิกเป็นอันธพาลเลยนะ พอรู้สึกว่าตัวเองเนี่ยทำดีได้ ไอ้การที่ทำจิตอาสาเนี่ยมันทำให้ตัวเองได้รับคำชื่นชมจากผู้คนแล้วก็ทำให้ตัวเองรู้สึกดีกับตัวเอง ให้แรงจูงใจในการทำความดีมันก็เกิดขึ้น พอแรงจูงใจหรือความใฝ่ดีมันมีมากขึ้นเนี่ยมันก็สามารถจะเอาชนะความชั่วได้ นะไอ้ความชั่วคือความเห็นแก่ตัวต้องการก่อกวนคนอื่นไม่นึกถึงใครนอกจากตัวเอง มันก็ถูกความใฝ่ดีเนี่ย ครอบงำกำกับได้ หลายคนก็เลิกนะออกจากแก๊งนะก็มาเป็น คนดีกลับมาเป็นผู้เป็นคนมากขึ้นเจริญรอยตามหัวหน้านะซึ่งก็ กลับมาเป็นคนดี อันนี้ก็เป็นตัวอย่างนั้นได้เห็นได้เลยว่า ไอ้การทำความดีเพื่อผู้อื่นเนี่ยนะ มันก็สามารถที่จะเปลี่ยนแปลงนิสัยใจคอ ของคนได้แม้กระทั่งเป็นพวกที่ พวกเหลือขอนะพวกที่เราคิดว่าเขาจะ เปลี่ยนแปลงตัวเองไม่ได้ มันก็มีหลายกลุ่มหลายคนนะที่พอได้ชักชวนให้ทำความดีแล้วเนี่ย ก็รู้สึกดีกับตัวเอง มีนักเรียนกลุ่มหนึ่งเป็นนักเรียนมัธยมนะ ไอ้ค่ายนี้เนี่ยมันมีหลายค่ายนะ ปีหนึ่งประมาณ30ค่ายบางค่ายก็เป็นพวกนักเรียนมัธยมเข้ามา เขาขอจัด มาขอทุนกับเครือข่ายพุทธิกา นักเรียนมัธยมกลุ่มนี้เนี่ยนะต้องอยากจะไปช่วยเหลือ โรงเรียนที่ยากจนในชนบทนะ อันนี้ภาคเหนือนะ เรื่องที่เราเมื่อสักครู่นี้ภาคอีสานแต่นี่ภาคเหนือ อยากไปช่วยเหลือเด็กชนบทนะที่อยู่บนเขา ทุรกันดาร ก็ตั้งใจว่าเนี่ย วันเด็กเนี่ยจะไปทำกิจกรรมให้กับเด็กเหล่านี้ แล้วเด็กกลุ่มนี้เนี่ยนะวัยรุ่นกลุ่มนี้นักเรียนกลุ่มนี้เนี่ยเขาก็ไม่มีเงินนะ เขาก็ไปหาเงินด้วยการไปเล่นดนตรีเปิดหมวก ในงานเทศกาล ประจำปีของจังหวัด ก็เล่นอยู่หลายวันได้เงินประมาณ 30,000 นะ เสร็จแล้วก็ซื้อของกัน เพื่อที่จะไป เอาไปแจกเด็ก ในบนเขา แล้วก็ไปเล่นดนตรีให้ฟัง แต่ปรากฏว่าไอ้วันก่อนวันที่จะไปที่จะจัดงานนี่มันฝนตกหนักมาก ฝนตกหนักมากทางก็มันเป็นเละเลยนะ เละนี่ก็ไม่รู้จะไปยังไงนะ เพราะว่าจะเหมารถไป มันก็ไม่ไหว ค่าใช้จ่ายแพง ก็เลยต้องไปพึ่งพา พวก นักเรียนอีกกลุ่มหนึ่งที่เรียกว่าเป็นพวกเด็กแว้นนั่นนะ พวกเด็กแว้นพวกนี้เนี่ยมันชอบขี่มอเตอร์ไซค์ก่อกวนชาวบ้าน เป็นที่อิจฉาระอาใจของชาวบ้านแล้วก็นักเรียน แล้วก็ครูด้วย แต่ก็มีเขาไปขอร้องพวกเด็กแว้นนี่ไปช่วยขี่จักรยานพา เขาเนี่ยขึ้นเขานะไปทำกิจกรรมวันเด็กให้หน่อย ไอ้เด็กแว้นมันก็ช่วยเต็มที่เลยนะ มีทั้งกลุ่มกี่คนนี่ก็ช่วยกันนะ พาเพื่อนๆ ขนของขึ้นไป ทุลักทุเลมาก แต่ว่าก็สำเร็จ ก็ได้รับคำชมจากเพื่อนๆซึ่งส่วนใหญ่ ไอ้เพื่อนที่ไปนี่ก็เป็นนักเรียนสุภาพเรียบร้อยเป็นนักเรียนดี ซึ่งปกติแล้วก็ไม่ค่อยได้ สังสรรค์พบปะกันเท่าไหร่นะพวกเด็กแว้นกับพวกเด็กดีพวกเนี้ย แต่พอได้มาทำความดีร่วมกันแล้วเนี่ย ความรู้สึกดีก็เกิดขึ้น ไอ้ส่วนเด็กแว้นนี่ พอได้รับคำชมก็รู้สึกว่าตัวเองนี่มีคุณค่า ตอนหลังก็ได้รับการชวนให้ไปทำโน่นทำนี่อีกหลายอย่าง ไอ้นิสัยใจคอที่เคย ก่อกวนชาวบ้านนะที่ชอบเกเร เกกมะเรกเนี่ยก็เปลี่ยนไปนะ เปลี่ยนไปเพราะอะไรเพราะว่า ได้มีโอกาสทำความดีแล้วเลยรู้สึกดีกับตัวเอง ไอ้ความดีเหล่านั้นก็ไม่ใช่อะไรก็เป็นความดีในการช่วยเหลือผู้อื่นนั่นเอง นะคนเหล่านี้เนี่ยคิดว่าตัวเองเนี่ย ทำความดีให้กับใครไม่ได้แต่ที่จริงทำได้ ถ้ามีกัลยาณมิตรชวน และความดีที่ทำเนี่ยที่แรกทำด้วยกายด้วยวาจา มันก็ไปปลุกเอาความดีในใจออกมา ให้ทุกคนมีความดีในใจทั้งนั้นนะพอมันออกมาแล้วนี่มันก็ สามารถที่จะกำราบ ให้ความเห็นแก่ตัวไม่ให้ลุกลาม แต่ก่อนนี่ความดีมันซบเซาในใจนะให้ความชั่วร้าย ความเห็นแก่ตัวในใจมันก็อาละวาด แต่พอความดีได้รับกำลังหนุนส่งนะ จากคนนั้นคนนี้จากคำชมจากการที่ได้ทำความดีด้วยตัวเอง มันก็ เกิดกำลังที่จะ กำราบนิสัยไฟต่ำนะไม่ให้อาละวาด ไม่ให้รังควานมารบกวน กำกับจิตใจ มันมีตัวอย่างมากมายที่เห็นว่าการที่ให้เราทำความดีนะเพื่อผู้อื่นเนี่ย มันก็ส่งผลย้อนกลับมา ช่วยให้จิตใจ ของเรานี่ดีขึ้น หรือช่วยทำให้เรามีความสุข ได้ง่ายขึ้น อันนี้ก็เป็นไปตามกฎแห่งกรรมนะ กฎแห่งกรรมเนี่ย พูดง่ายๆคือกฎแห่งการสะท้อนกลับ เราทำดีอะไรไปเนี่ยความดีมันก็จะย้อนกลับมาที่ตัวเรา คนมักจะไม่ค่อยมองกฎแห่งกรรมในแง่นี้ไปมองเรื่อง ชาติและชาติอดีตชาติที่แล้วเป็นเรื่องของกรรมที่กลับมาตามทัน แต่จริงกรรมกฎแห่งกรรมในปัจจุบันเนี่ยมันเป็นเรื่องของการ ทำดีแล้วก็ความดีนั้นก็ย้อนกลับมาที่ตัวเอง แต่ถ้าเราทำชั่ว พูดชั่วกับใครไอ้ความชั่วนั้นก็ย้อนกลับมาที่ตัวเองเหมือนกัน ต้องรับกรรมเต็มๆจากสิ่งที่ตัวเองทำไว้ ฉะนั้นพอเราถ้าเราอยากให้ความดีเกิดขึ้นกับเราเราก็ต้องทำความดีกับผู้อื่น ความดีนั้นก็จะย้อนสะท้อนกลับมาที่ตัวเรา นะถ้าเราทำหน้าบึ้งใส่คนอื่น นะคนอื่นก็จะ หน้าบึ้งใส่เรา และเราก็จะกลายเป็นคนที่หน้าบึ้งยิ่งกว่าเดิมเพราะว่าใครต่อใครก็บึ้งกับเรานะ เราก็จะกลายเป็นคนที่เครียดมากขึ้น อันนี้พระเจ้าตรัสว่า เมื่อรักษาผู้อื่นนะก็เท่ากับรักษาตัวเองเนี่ยเป็นเรื่องที่จริงมากทีเดียวนะ ชาวพุทธเรานี่ต้องไม่มองสิ่งนี้สองสิ่งนี้แยกขาดจากกัน ว่าการรักษาตัวเองกับการรักษาผู้อื่นนี่มันคนละส่วนกัน นะประโยชน์ตนกับประโยชน์ท่านนี่มันแยกจากกันไม่ออกนะ ยิ่งทำประโยชน์ท่านมากเท่าไหร่ก็จะทำให้เกิดประโยชน์ตนและเมื่อประโยชน์ตนเจริญงอกงาม จนกระทั่งไม่มีความเห็นแก่ตัวเลย ทั้งชีวิตนี้ก็จะเป็นไปเพื่อประโยชน์ท่านอย่างเดียวอย่างที่พระพุทธเจ้านี่ เมื่อเสร็จกิจแล้วนะ ชาติสิ้นแล้วพรหมจรรย์อยู่จบแล้วนะกิจที่ จะต้องทำเพื่อตัวเองไม่มีอีกแล้วนะ ก็เหลือแต่กิจประการเดียวคือกิจ ที่เรียกว่า ปรหิตะ ปรหิตะคือประโยชน์เพื่อผู้อื่น นะ หรือว่าปรัตถะก็คือการทำอรรถประโยชน์เพื่อผู้อื่น ซึ่งมีเมตตากรุณาเป็นแรงผลักดัน ในทำนองเดียวกันถ้าเกิดว่าเรารักษาตัวเองดูแลตัวเองดีๆนะ เราก็สามารถจะทำประโยชน์ให้กับผู้อื่นได้ เพียงแค่เราสงบนะ จิตใจเราสงบเนี่ยความสงบของเราก็เป็นเหมือนกับเป็นรัศมีที่แผ่ไปสู่ผู้อื่น ใครที่จะได้อยู่ใกล้ คนสงบ จิตใจก็พลอยสงบตามไปด้วย ที่จริงอย่าว่าแต่คนเลยนะแม้กระทั่งหมาเนี่ยนะถ้ามันได้อยู่ใกล้คนที่สงบเนี่ยมันก็รู้สึกปลอดภัย นะ แต่คนที่มีจิตใจขุ่นมัวหงุดหงิดหรือว่าขี้โกรธนี่ รังสีอำมหิตมันก็แผ่ไปที่ทำให้ใครอยู่ใกล้ก็ร้อน นะ อันนี้มันเป็นเรื่องที่เราสัมผัสได้ นะประโยชน์ตนกับประโยชน์ท่านจึง แยกจากกันไม่ออกนะด้วยประการชนิด แล้วก็ คำนี้ก็ยุติเท่านี้เอากราบพระพร้อมกัน